สวัสดีจ้า มื้อนี้กะพามาเลาะพี่น้อง อากาศดีดีมื้อนี้ 15 องศาจ้ะ ฮ้อนพี่น้อง 15 องศานี่ฮ้อน ตรงนี้กำลังเขียวขจี กำลังเขียวขจีจ้ะ วิวงามพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เขาเจ้ากำลังไถสวนพี่น้องเห็นบ่ เส้นทางในถนน ต้นไม้งามงามพี่น้อง ก็เลยสิถ่ายให้เบิ่ง มันตรงอะนะพี่น้อง ถ้ามอไซค์บ้านเฮาบิดเป็นบิดเนาะพี่น้องเนาะ ตรง ตรงคักอีหลี ตรงดิ่งถนนเส้นนี้พี่น้อง คักคัก ข้างซ้ายก็เขากำลังนั่นคือกันจ้ะ ข้างซ้าย เขากำลังไถสวน ไลฟ์สดมื้อวานนี่ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็ดีใจ หมู่พวกเข้ามาหาหลาย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆ ตอนนี้บรรยากาศก็ดีพี่น้อง ก็ถือว่าดี 15 องศา แดด ท้องฟ้าสีครามนี่ถือว่าดีพี่น้อง หม่องนี้ หม่องนี้งามงามเด้อพี่น้อง หม่องนี้เป็นต้นไม้เลยจ้ะ หม่องนี้พี่น้องเห็นบ่ งาม นี่งามจ้ะ มันสิตรง ถนนเส้นนี้ตรง ตอนมาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง คิดบ่พ้อจ้ะ ก็เลยสิถ่ายตอนนี้พี่น้อง นี่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ดอกไม้ก็กำลังบานพี่น้อง ดอกไม้สีชมพูคือดอกซากุระ บ่แม่นดอกซากุระ ดอกเคียเชินพี่น้อง แต่ว่างามงาม บ้านเฮาก็เอิ้นเชอรี่นั่นแหละจ้ะ แต่ภาษาเยอรมันเขาเอิ้นเคียเชินจ้ะ งามพี่น้อง งามคัก หน้าฮ้อนนี่ก็กำลัง โอ้ ถ้าหน้าฮ้อนนี่สวยงามมากๆ พี่น้อง สิมีดอกไม้สวยงาม เขียวขจีไปทุกหม่องทุกที่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าให้มันบาน ให้มันบานเต็มที่ก่อนพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ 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 สีชมพูนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ผ่านมาแหละ เดี๋ยวถ้าให้มันบานเต็มที่จั่งสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้ในเมืองเซเว่นที่อยู่จ้ะพี่น้อง บ่ได้เอาไม้กันสั่นมา มันสั่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเอารถไปล้าง เพราะว่ามันอากาศดีพี่น้อง เคยเดินด้วยกัน เธอเดินห่างฉัน เหมือนไม่อยากใกล้ เธอทำให้รู้สึกได้ ว่าคบฉันไปแค่คำว่าทน เห็นบ่พี่น้อง ในตัวเมืองเลยจ้ะนี่ ตัวเมืองที่อยู่ โอ้ สั่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไม้กันสั่นก็สั่น สิเซาถ่ายแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันสั่น ย้านตาลายผู้เบิ่งก็ได้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลก์ กด Subscribe ให้เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ฮักเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายจ้า